5กำลัง n กำลัง2ลบ 2n คูณ5กำลัง 3n บวก1คูณ5กำลัง2ลบ n ลบ n กำลัง2เท่ากับพอ่อใดอันนี้เมนการคูนเลขกำลังที่มีพื้นคือกันดังนั้นสูที่เราจะได้นำ้ำใจในเลขคนนี้ก็คือ a กำลัง n คูณ a กำลัง m คูณ a กำลัง p จะเท่ากับ a กำลัง n บวก m บวก p ซึ่งอยู่ในนี้เลข5นี้หมายถึงว่าแม่นตัว a ตัว a ตัว a และ n ของเราก็หมายถึงตัวนี้อันนี้เป็นตัว n ตัวนี้เป็นตัว m และตัวนี้ก็หมายถึงตัว p ดังนั้นเราแทนตามสูตรนี้เราก็จะได้เท่ากับ5ก็คือ a กำลัง n ของฮาแม่นตัวนี้ n อ็นกำลังสองลบ2 n บวกให้มกลายเป็นตัวนี้3 n บวก1บวก p กลายเป็นพวกตัวนี้บวกให้2ลบ n ลบ n อ็นกำลังสองเท่ากับห้ากำลังเวลาที่สัเกตว่า n อ็นกำลังสองตัวนี้ ครับตัวนี้คัดการเมื่อไปอันนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบเมื่อไปสังเกตต่อมาค่ะลบ 2n บวก 3n ลบ n เมื่อไป1บวก2เท่ากับสบจะเป็นห้ากำลังสามห้กากำลังสามก็เป็นเท่ากับ5คูณหคูณ5้าไขอเรียคูณกัน3าตัวเท่ากับ ฮาฮาสาวฮาสาคณเท่ากับ1นึ่หอยสานี่เป็นคำตอบของเลขขรานี้ท่านี่ฝากน้องเห็นทุกคนกดแชร์และติดตามแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป